When the feeling's gone and I am left alone with a trace of the night on the way back down from the sky where you left my soul. Can you help me fly? I can't resist, 'cause you have got a hold on me. And all these thoughts, when you are here, you light up the dark sides. To live in the night, shine. You take my life and light every side. You fade the dark inside. Believe in the night shines. Believe in the night shines. And the feeling's gone and I am left alone with a trace of the night on the way back down from the sky where you left my soul. Can you help me fly? I can't resist, 'cause you have got a hold on me. And all these thoughts, when you are here, you light up the dark sides. To live in the night shine. You take my life and light every side. You fade the dark inside. Believe in the night shines.
MGR 02 เจ้าฝ่ายกมลชนกศรีงามพงศ์ สัดส่วน 34 25 35 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม MGR 03 ปังปอน ชาลินี จัดรักษา สัดส่วน 32 25 36 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม MGR 04 จอย กนกวรรณ สุวรรณศรี สัดส่วน 32 24 37 ส่วนสูง 171 เซนติเมตร น้ำหนัก 51 กิโลกรัม MGR 05 ควีน กันดาจันทาน สัดส่วน 31 24 35 ส่วนสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก 47 กิโลกรัม MGR 06 ม่านฟ้า เบญจมาศ ผาติเสนะ สัดส่วน 32 24 34 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 46 กิโลกรัม MGR 09 นิษฐากนิษฐาสิทธิเดช สัดส่วน 35 23 35 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 46 กิโลกรัม MGR 10 ทันชนก มหาวันแจก สัดส่วน 32 23 34 ส่วนสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 กิโลกรัม MGR 11 เฟิร์น นุชภูริดา สุขุม สัดส่วน 31 24 35 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม MGR 12 เชอรี่ กันตพัฒน์ จรัสโรจนเดช สัดส่วน 34 25 36 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 55 กิโลกรัม MGR 13 มิวชลิตา สุวรรณธนาภพ สัดส่วน 32 25 35 ส่วนสูง 167 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม MGR 14 ฝ้าย กัลยรัตน์มิ่งฟัก สัดส่วน 32 26 37 ส่วนสูง 167 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม MGR 17 เชงเชง นันนรินทร์ อัครพันธ์ทรัพย์ สัดส่วน 33 24 35 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม MGR 18 แก้ม ปิยฉัตรโกยเงิน สัดส่วน 33 25 35 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 47 กิโลกรัม MGR 19 โมนา กัญญมน มณีรัตนโสพล สัดส่วน 32 24 35 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 46 กิโลกรัม MGR 20 เบนซ์ สุวรรณดาชูหนู สัดส่วน 34 25 36 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม เอาละครับนี่คือ 15 สาวงามผู้เข้าประกวด มิสแกรนด์ระยอง 2024 ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธออีกครั้งหนึ่งด้วยครับ มูลค่าแล้วกว่า 300,000 บาท และยังเป็นตัวแทนของจังหวัดระยองนะฮะในการเข้าร่วมการประกวด Miss Grand Thailand 2024 ที่จะจัดขึ้นนะฮะในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ด้วยครับ ต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้วัน final นะทุกท่านห้ามพลาดเลยทีเดียวครับสำหรับวัน final show ของเรานะฮะจัดขึ้นที่โรงแรม Novotel Rayong Star Convention Center และก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ตอนนี้ยังพอมีที่นั่งเหลืออยู่ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะฮะที่เพจ Facebook ของ Miss Grand ระยองได้เลยครับ
MGR 02 เจ้าปายกมลชนกจินดาพงค์ค่ะ
ครับขอเสียงแฟนคลับเจ้าปายหน่อยสิครับกำลังใจฮะเจ้าปายครับ เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้ความมั่นใจของเราฮะ
ก็สำหรับการเตรียมตัวของหนูนะคะ ก็เตรียมตัวมาวันนี้เต็มที่แล้วก็เกินร้อยค่ะ
ครับผมเต็มที่เกินร้อยเลย ถ้าเต็มร้อยให้กี่คะแนนดีฮะสำหรับตัวเองวันนี้ครับ
ก็สัก110แล้วกันค่ะ
110แล้วกันให้เผื่อไว้ก่อนเนาะขอบคุณเจ้าปายคร
ขอบคุณค่ะ
ับ เชิญหมายเลขโอ้มาแฟนคลับปังปอนอยู่ไหนเอ่ยปังปอนครับวันนี้เป็นยังไงฮะตื่นเต้นไหมครับ
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะฮะเรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับผม
ก็เตรียมตัว การฝึกซ้อมก็มาดีค่ะเต็มร้อย
ครับผมปีนี้ถือว่าโชคดีนะฮะเราไม่ได้เดินบนพื้นทรายนะครับแม่เก๋ใจดีมากขึ้นนะปกติเราต้องไปเดินบนพื้นทรายริมทะเลกันนะฮะปีนี้เรามาเดินกันริมแม่น้ำระยองแบบนี้สวยๆบรรยากาศดีๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ปังปอนนะครับเชิญหมายเลขต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ MGR 04 จอยกนกวรรณสุวรรณศรีค่ะ
ครับน้องจอยน้องจอยเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผมแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยความมั่นใจของเราถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ดี
เกิน100ค่ะ
เกินร้อยเลยนะฮะมีความมั่นใจเกินร้อยแบบนี้เดี๋ยวต้องรอฟังผลคะแนนนะว่าเราเนี่ยจะติด1ใน5หรือเปล่านะฮะวันนี้เป็นกำลังใจให้น้องจอยนะครับเชิญหมายเลขต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ MGR 05 ควีนการดาจันทามค่ะ
น้องควีน วันนี้น้องควีนครับผมตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะไม่ได้มากค่ะ
ครับผม แล้วการเตรียมตัวของเรากับชุดว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างครับปกติแล้วเนี่ยการสวมชุดว่ายน้ำของเราเนี่ย เวลาปกติค่อนข้างได้ใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆอย่างนี้ไหมฮะ
ใส่บ่อยอยู่ค่ะไม่นาน
ใส่บ่อยแสดงว่าก็มีความพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ต้องมาเดินต่อหน้าผู้คนเยอะๆแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าสู้สุดใจค่ะ
สู้สุดใจเลยนี่เป็นกำลังใจให้นะว่าไงครับผม
การมาครั้งนี้ค่ะ ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ มาเอามงค่ะ
โอ้ยนะฮะโอ้โหเชื่อแล้วฮะว่าสู้สุดใจจริงๆเชิญหมายเลขต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ MGR 06 ม่านฟ้าเบญจมาศผาติเสนา
ว้าวน้องม่านฟ้านะฮะม่านฟ้าครับผมวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสไตล์วินเทจเราเองมาในลุคของอะไรครับ
มาในลุคของโมนาประเทศระยองค่ะ
ว้าวนะฮะเป็นสาวระยองเลยนะฮะวันนี้ครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับการเตรียมตัวของเรากับชุดว่ายน้ำครับ
ง่ายๆสั้นๆเลยค่ะ
ครับ
พร้อมตั้งแต่ยังไม่เกิดเนาะ
โอ้ยพร้อมเหมือนรู้ว่าจะได้มาใส่ชุดของแบรนด์อโลฮาสวิมแวร์แล้วเดินต่อหน้าผู้คนเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะฮะให้กี่คะแนนดีครับ100คะแนน
Infinity ค่ะ
ว้าวไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะขอบคุณครับเชิญหมายเลขต่อไปเลยจ้า
ขออนุญาตแนะนำตัว MGR 09 มีนากนิษฐาสิทธิเดช คนเดิมค่ะ
ขอบคุณ
คนเดิม
ขอบคุณครับขอบคุณจากนี้นิวด้วยนะฮะ <laughs> นี่นิวอยากจะปรบมือให้ช่วยน้องนะฮะอ่ะโอเคครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะกับชุดว่ายน้ำของเราครับ
ค่ะต้องบอกค่ะว่ามีนาเนี่ยเตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทางแกรนด์ใหญ่เนี่ยต้องการ 4B ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทั้ง Beauty ค่ะมีนาก็พยายาม Make over ให้ Beauty ที่สุดแล้วนะคะแต่ว่ายังไงนะคะคุณหมอนุชคะก็ยังต้องการอยู่นะคะ
จ้า
<laughs> แล้วก็ Body ค่ะมีนาก็ออกกำลังกายทุกวันนะคะฮุลาฮูปวันละ1,000 รอบค่ะ ในส่วนของ Brain เนี่ยฝึกทักษะมาความสามารถรอบด้านมากๆเลยนะคะ Business
ครับผมเรารับสมองมาเป็นอย่างดีเลย
ใช่แล้วค่ะนะคะในส่วนของการขายเนี่ยขายไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับผม นี่นะฮะก็คือแบรนด์ไหนต้องการเราไปเป็นตัวแทน brand am ต่างๆได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคสุดยอดมากเลยฮะเชิญหมายเลขต่อไปเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ MGR 10 น้องลูกบวยค่ะ
ครับผมน้องลูกบ๊วยครับผมวันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างฮะชุดว่ายน้ำครับทำออกมาได้กี่คะแนนดีฮะสักเต็มร้อยครับ
ให้เกินร้อยเลยค่ะสวยมาก
ให้เกินร้อยเลย โอ้โหแล้วปกติเนี่ยฮะได้สวมส้นสูงใส่ชุดว่ายน้ำเดินแบบนี้บ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยเนาะในชีวิตประจำวันคงไม่ใส่ส้นสูงแล้วใส่ชุดว่ายน้ำเดินนะฮะก็กระโดดน้ำลงไปเลยแล้วปกติเนี่ยนะฮะเราเคยใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยๆไหมครับในชีวิตประจำวัน
คุณแม่ไม่อนุญาตค่ะ
<laughs> คุณแม่ไม่อนุญาตแต่ว่าเป็นเวทีการประกวดก็ต้องมีการโชว์ body แบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับพอได้มาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมีผู้คนต่างๆมีสื่อมวลชนต่างๆจับตามองเราแบบนี้ฮะถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีไหมครับ
ก็ค่อนข้างดีค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วคนเห็นเยอะขนาดนี้ค่ะ
<laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไปที่คนต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ MGR 11 เฟิร์นนุชภริดาสุขุมค่ะ
ครับผมน้องเฟิร์นครับผมชุดว่ายน้ำของเราวันนี้กับ performance ที่แสดงออกไปเป็นยังไงบ้างครับ
เต็มร้อยค่ะ perfect
Perfect เต็มร้อยเลย
ไม่มีอะไร perfect เท่านี้แล้วค่ะ
ครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดให้เลือกชุดว่ายน้ำเราชอบเป็นทรงแบบไหน two piece one piece หรือว่าชอบทรงไหนฮะโดยส่วนตัว
Of course two piece ค่ะ
two piece เท่านั้นเลยแสดงว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในเรื่องของ body แล้วก็การแสดง performance ชุดว่ายน้ำมากๆเลยเต็ม
ใช่ค่ะปกติเป็น beach girl
โอ้เป็น beach girl อยู่แล้วเต็มร้อยกี่คะแนนดีครับ
150เลยค่ะ
150ไปเลยนะฮะเผื่อหน่อยนึงแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้ากรรมการจะหักตรงไหนยังจะเหลือเต็มร้อยเหมือนเดิมเนาะโอเคเป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นจ้าต่อไปด้วยหมายเลขต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ MGR 12 เชอรี่กันตพัฒน์จรัสโรจน์ธนเดชค่ะ
ครับผมน้องเชอรี่ครับวันนี้ฮะ เต็มที่ไหมฮะ
เต็มที่สุดๆค่ะ
ครับระหว่างทางจากวันที่แถลงข่าววันที่เรารู้ว่าเฮ้ยมีการประกวดรอบชุดว่ายน้ำแยกออกมาต่างหากเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
โอ้เยอะแยะมากมายค่ะ
อย่างเช่น
ก็ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเดินใช่ไหมคะ ก็คือเราเปลี่ยนจากนักเรียนกลายมาเป็นหนึ่งในมิสแกรนด์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ ครับ
อย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องหุ่นเดิมเราเป็นนักกีฬาแล้วก็ต้องขยายยืดกล้าม
ปกติเล่นกีฬาอะไรครับ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ฟุตบอลบาสเกตบอลว่ายน้ำ
ฟุตบอลบาสเกตบอลว่ายน้ำด้วยแสดงว่าชุดว่ายน้ำนี่คือเราคุ้นเคยหรือว่าชุดว่ายน้ำที่ใส่ในการแข่งขันไม่ใช่แบบนี้
ถ้าชุดว่ายน้ำที่มีส่วนใหญ่จะเป็นแบบชุดว่ายน้ำแข่ง
ชุดว่ายน้ำแข่งเป็นชุดมนุษย์กบแบบนี้ใช่ไหม
แต่ว่าแบบนี้ก็ชอบ
แล้ววันนี้มาใส่แบบนี้เนี่ยฮะความมั่นใจและก็การแสดงออกของเราเป็นยังไงบ้างครับมีเคอะเขินหรือว่าให้ตัวเองสักกี่คะแนนดีเต็มร้อย
เขินถามว่ามีไหมมีค่ะแต่ว่าเวลาเราอยู่เวทีนี้ความมั่นใจต้องมาก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มั่นใจเต็มร้อยค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญหมายเลขต่อไปเลยจ้ะ
MGR 13 มิวชลิตาสุพันจนาภพค่ะ
ว้าวน้องมิวครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ performance ของเรากับชุดว่ายน้ำครับ
ค่ะ เวทีนี้เป็นเวทีแรกของมิวนะคะ มิวก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะกับการมาประกวดครั้งนี้ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมลุควินเทจ ก็วันนี้นะคะตั้งใจจะมาในยุคของ 70 ค่ะ เป็นสาว 70 ผมหยิกค่ะ ก็ค่อนข้างเปลี่ยนลุคตัวเองค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าให้เลือกชุดว่ายน้ำทรงของชุดว่ายน้ำนี่ชอบเองโดยส่วนตัวชอบแบบไหนฮะ
โดยส่วนตัวจะเป็นคนชอบใส่ two piece เหมือนกันค่ะ เพราะว่า two piece เนี่ยค่อนข้างจะ adapt ได้หลายแบบ
อืม ครับผมแล้วก็สามารถเห็นสัดส่วนของเราได้ชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นการประกวดครั้งแรกแต่ไม่แน่นะฮะอาจจะคว้ามงก็ได้ไปที่คนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ MGR 14 ฝ้ายกัญญารัตน์ค่ะ
น้องฝ้ายเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้กับรอบชุดว่ายน้ำครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็พกความมั่นใจมาค่ะ
ครับผมถ้าให้เลือกระดับความชอบชุดว่ายน้ำชุดแนะนำตัวแบบค็อกเทลหรือว่าจะเป็นชุดราตรีโดยส่วนตัวชอบการแสดงออกชุดไหนมากกว่ากันฮะ
เอาจริงๆ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงชอบชุดว่ายน้ำมากที่สุดค่ะ เพราะว่าสวยเกิน
แสดงว่าพอได้มาสัมผัสชุดว่ายน้ำแล้วคือรู้สึกชื่นชอบ
ใช่
ทำไมถึงชื่นชอบการสวมใส่ชุดว่ายน้ำครับ
รู้สึกว่าการสวมใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย ถ้าเราสวมใส่ให้ถูกนะคะ ก็ค่อนข้างทำให้เราเนี่ยสวยสวยยิ่งขึ้น ทำให้ body เราเนี่ยดูสง่าแล้วก็ทำให้แบบว่าค่อนข้างมีเสน่ห์
นะครับเชิญคนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ MGR 17 เชงเชงมนารินอัครพันธ์ทรัพย์ค่ะ
ครับผมน้องเชงเชงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับกับชุดว่ายน้ำ
ต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ มาเดินกับเพื่อนๆ แล้วก็มาให้กับแม่ๆ แล้วก็ทุกๆท่านได้ดูนะคะ หวังว่าจะสนุกกับการแสดงของพวกเราแล้วการเดินของพวกเราค่ะ
ครับผมจะเห็นได้ว่าน้องเชงเชงเนี่ยเป็นคนตัวเล็กน่ารักแบบนี้เนี่ยคิดว่าการที่เรามีหุ่นกระทัดรัดแบบนี้เนี่ยจะเป็นอุปสรรคไหมฮะสำหรับการสวมใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็มาเดินประกวดแบบนี้เนี่ยฮะ
ตัวเล็กไม่ใช่อุปสรรคหรือปัญหาค่ะสิ่งสำคัญคือออกมาแล้วดูดีหรือเปล่า
ครับ
มันขึ้นอยู่กับไม้แขวนที่ใส่นะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญ ขอบคุณค่ะ
โอเค เชงเชงมีความมั่นใจมากๆเลยนะฮะไปต่อกันที่คนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ MGR 18 น้องแก้มปรียฉัตรโกยเงินค่ะ
ครับผมน้องแก้มโอ้โห กองเชียร์นี่คือกินโทรโข่งเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะโอ้โหนะฮะน้องแก้มเป็นยังไงบ้างครับกับชุดว่ายน้ำวันนี้ฮะ
สนุกมากเลยค่ะ รู้สึกว่าได้แหวกแนวตัวเองด้วยค่ะ ปกติก็ไม่ค่อยใส่ชุดว่ายน้ำสักเท่าไหร่ค่ะแล้วพอใส่รู้สึกว่า
ครับ
มั่นใจตัวเองค่ะ ชอบค่ะ
ครับผมแล้วการ create การเดินหรือว่า performance ที่แสดงออกในวันนี้กับชุดว่ายน้ำเนี่ยมีโค้ชหรือว่าเราฝึกซ้อมด้วยตัวเองหน้ากระจกฮะ
ก็มีทั้งโค้ชแล้วก็มีการฝึกซ้อมด้วยค่ะ
แล้วใช้เวลานานไหมฮะในการฝึกซ้อมหรือว่ามีการแบ่งการฝึกซ้อมกับตัวเองกับชุดว่ายน้ำยังไงบ้างเอ่ย
ฝึกซ้อมทุกๆวันเลยค่ะ เวลามีเวลาว่างค่ะ ก็มีการฝึกซ้อม มีการโพสค่ะ แล้วก็มีการหมุนค่ะ
นี่โอ้โหเชื่อแล้วนะฮะว่ามีการฝึกซ้อมจริงๆนะครับเพราะว่าหมุนได้พริ้วมากๆเลยขอบคุณนะคะขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันที่คนต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ MGR 19 โมนาจัญญมนมณีรัตนโสพลค่ะ
ครับผมน้องโมนาโอ้โหโมนานี่ก็ไม่เบานะฮะ
ขออีกทีได้ไหมคะ
ไหนแฟนคลับโมนาอยู่ไหนจ๊ะแฟนคลับโมนา นี่นะฮะโอ้หมดแล้วเหรอฮะโอ้โห อ่ะเชิญโมนาเลยครับวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะชุดว่ายน้ำกับการที่เราได้มาเดินอวดโฉมต่อหน้าท่านคณะกรรมการครับเต็มร้อยกี่คะแนนดี
สำหรับโมนี่คือเต็มที่ทุกครั้งที่ทำค่ะ
เต็มที่ทุกครั้งเลย
วันนี้ถ้าให้โมให้คะแนนโมก็ ให้เต็ม10
ให้เต็ม10เต็มร้อยเลย
อ่ะให้เต็ม100ค่ะ
ให้เต็มร้อยเลยนะฮะแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยฮะชุดราตรีชุดว่ายน้ำหรือว่าเป็นชุดแบบค็อกเทลสั้นเนี่ยชอบชุดอะไรมากที่สุดฮะ
สำหรับโมโมชอบชุดราตรีค่ะแต่ว่าชุดว่ายน้ำทำให้โมมีเสน่ห์วันนี้โมเลยรู้สึกว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยทำให้เราได้เห็นสรีระร่างกายแล้วเอาโฉมมาอวดคนอื่น
ชุดราตรี
แล้วหนูก็รู้สึกว่าต่อไปหนูจะใส่ ชุดว่ายน้ำได้แล้วเพราะแต่ก่อนไม่เคยใส่เลยค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเนาะผ่านเวทีการประกวดเพราะบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้สวมใส่ชุดว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอได้ใส่ปุ๊บต้องมาเดินต่อหน้าคนเยอะๆเลยความมั่นใจก็เลยเกิดขึ้นทันที
ใช่แล้วค่ะ
ก็บางท่านอาจจะมองว่าการใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยใส่แล้วดูน่าอายดูไม่มั่นใจนะครับแต่ก็เป็นการถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเนาะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ขอคะแนนหน่อยไหม
ค่ะก็โมนานะคะก็ประกวดปีนี้เป็นปีแรกค่ะแล้วก็ขอกำลังใจจาก
ครับ
ทุกๆคนตรงนี้ด้วยแล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณโมนาจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อที่คนต่อไปเลย
MGR 20 เบนซ์สุภรดาชูหนู
ว้าวน้องเบนน้องเบนเป็นยังไงบ้างครับชุดว่ายน้ำวันนี้ครับ
จริงๆ ชุดว่ายน้ำเป็นสิ่งที่เบนกังวลมากที่สุด แต่ว่าพอเราได้ลองซ้อม
ครับ
ลองเดิน ลองใส่ความมั่นใจเข้าไป มันกลับกลายเป็นว่าเบนมั่นใจในชุดนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเบนเชื่อว่า because I believe that practice make perfect ค่ะ
ว้าวแล้ววันนี้เนี่ยชื่นชอบชุดว่ายน้ำแล้วเนี่ยฮะชุดอื่นๆกับชุดว่ายน้ำคิดว่าชุดอะไรเดินยากสุดครับ
สำหรับเบนเบนมองว่าชุดราตรีค่ะ เพราะว่าด้วยความยาวของชุดต่างๆ แต่มันไม่ยากเกินความสามารถเบนแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามชมนะคะ 24 นี้ค่ะ จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะได้เป็น Miss Grand RAYONG 2024 ค่ะ
นี่เราติดตามน้องเบนกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เห็นเธอในหลายๆชุดแน่นอนที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้และนี่คือทั้ง15สาวงามผู้เข้าประกวดของเรากับ Miss Grand RAYONG 2024 ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งด้วยจ้า คนที่รับชมอยู่ทางบ้านนะฮะ เห็นพวกเธอได้ส่งเสียงทักทายกันไปแล้วนะครับก็อย่าลืมพิมพ์มาให้กำลังใจนะฮะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพวกเธอได้นะครับเดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์สดนี้พวกเธอจะได้เข้าไปอ่านขอกำลังใจกันด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทั้งหมด5คน5สาวนะฮะที่จะได้ top 5 สำหรับชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมในวันนี้ด้วยและในวันพรุ่งนี้จะมีเพียงหนึ่งสาวเท่านั้นนะครับที่ทางคณะกรรมการเนี่ยจะได้ไปทำการคัดเลือกนะฮะสำหรับผู้ที่ได้เป็น สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมในวันพรุ่งนี้ครับ และหนึ่งในนี้จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้รับรางวัลตำแหน่ง Best in Swimsuit เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะเรามาทราบผลการตัดสินกันนะครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านอื่นๆด้วยนะครับไม่เป็นไรนะแต่ละคนเก่งที่สุดดีที่สุดในรูปแบบของเราเองแล้ววันพรุ่งนี้เรายังต้องมีการสวมใส่ชุดว่ายน้ำในรอบของการเดินชุดว่ายน้ำอยู่นะฮะกับการประกวด Miss Grand ระยอง 2024 วันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมการประกวดผ่านทางการถ่ายทอดสดทางแฟนเพจ Facebook นะฮะของ Miss Grand ระยองและเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันในรอบ Final Show กับ Miss Grand ระยอง 2024 ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ และช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะของสาวๆผู้เข้าประกวดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอกับพวกเธออีกครั้งหนึ่งแน่นอน ครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีรวมไป แล้วก็นะฮะท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะฮะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพกันที่บริเวณ backdrop ด้านหน้างานนะครับ
And the feeling's gone and I am left alone with a trace of the night on the way back down from the sky where you left my soul. Can you help me fly? I can't resist, 'cause you have got a hold on me. And all these thoughts, when you are here, you light up the dark sides. To live in the night shine, you take my life and light every side. You fade the dark inside. To live in the night shines.